มีเรื่องของการจับกุมแรงงานเถื่อนนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่จับกุมแรงงานเถื่อนชาวเมียนมากลุ่มใหญ่เลยนะคะ101 คนค่ะขนมาเนี่ยอัดแน่นเต็มรถบรรทุก10 ล้อเลยนะคะเพื่อที่จะรอส่งต่อไปยังประเทศมาเลเซียโดยรถคันนี้เนี่ยนะคะในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยเขาจะมีการนำทรายเนี่ยมารองเต็มพื้นรถเลยนะคะเพื่อที่จะให้พวกแรงงานทั้ง101 คนที่ขนมาเนี่ยใช้ในการขับถ่ายระหว่างการเดินทางค่ะ โดยพันตำรวจเอกชัยรัตน์ กาญจนเนตรผู้กำกับสภ.ทุ่งตำเสาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทุ่งตำเสารวมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตม.สงขลาค่ะรวมถึงทางฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่และฝ่ายปกครองตำบลทุ่งตำเสา ได้จับกุมแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองค่ะชาวเมียนมา101 คนนะคะ โดยเป็นชาย82 คนและหญิง19 คน โดยทั้งหมดเนี้ยค่ะลักลอบมากับรถบรรทุก10 ล้อหมายเลขทะเบียน 70-2713 ประจวบคีรีขันธ์ก็อัดมาเต็มรถ10 ล้อเลยนะคะแล้วก็ใช้ผ้าใบเนี่ยคลุมปิดมิดชิดเลย ตรงพื้นรถเนี่ยจะมีทรายละเอียดถมรองพื้นเอาไว้ค่ะเพื่อที่จะให้แรงงานที่มาเนี่ยนะคะนั่งแล้วก็ใช้ขับถ่ายระหว่างการเดินทางแล้วก็กันการสะเทือนด้วย โดยทั้งนี้สามารถจับกุมผู้นำพาค่ะผู้นำพาเป็นคนไทย2 คนชื่อว่านายธนากรและนายประดิษฐ์เป็นคนขับรถบรรทุก10 ล้อคันนี้แหละนะคะรวมถึงแรงงานต่างด้าวหลบหนีกลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดเลยนะคะเท่าที่จับกุมได้101 คนเนี่ยค่ะ โดยชาวบ้านค่ะก็พบรถ10 ล้อคันนี้คลุมผ้าใบในลักษณะที่ผิดสังเกตนะคะมาจอดรอที่บริเวณที่ดินว่างริมถนนใกล้สี่แยกไฟแดงหลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่ก็เลยสนธิกำลังการเข้าไปตรวจสอบค่ะพบว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถขนแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาก็จับกุมนะคะจากนั้นสอบถามคนขับรถบรรทุก คนขับก็ให้การว่าขนแรงงานเหล่านี้เนี่ยนะคะมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาจอดรอที่สงขลาเพื่อที่จะส่งต่อไปให้กับนายหน้าแล้วก็จะเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซียส่งต่อกันไปเป็นทอดๆค่ะ โดยหลังการจับกุมเจ้าหน้าที่นะคะกำลังอยู่ระหว่างคัดแยกแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีพร้อมกับสอบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติกลุ่มนี้ต่อไปค่ะ
จากพม่าครับ
เข้าทางไหนอะ
เขา เอประชดครับ
ประจวบดันสิงขอนเลยครับ
ครับ
เอา เวลาเข้ามายังไงครับ
เข้ามากันเข้ามาดึงมาจากป่าครับ
อ๋อเดินมาจากป่า
ครับ ครับ
แล้วเนี่ยไอ มานี่จะไปที่ไหนครับเนี่ย
ไปมาเลเซียครับ
ไปมาเลเซียแล้วเสียค่าใช้จ่ายหัวละเท่าไหร่
คนละล้านครับ
คนละล้านจาร์ด
ครับ
ตกเงินไทยประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณล้านหนึ่งว่า30,000ได้ครับ
ประมาณ30,000
ครับ
30,000 ถึง 35,000ต่อคน
ครับ
นะคะ